สวัสดีวันอังคารที่ 1 เมษายน 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านนะครับ วันนี้ April Fool's Day ระวังการเล่นตลกโกหกตลอดวันนี้เลยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ยังมีความกังวล เกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว และสถานการณ์สงครามการค้า ที่จะมีประกาศของโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับอัตราภาษีศุลกากรที่จะใช้จัดการกับประเทศต่างๆทั่วโลก ปี 2554 เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ คนพากันขายบ้านไปซื้อคอนโด ปีนี้คอนโดมีปัญหา เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว จะขายคอนโดกลับไปซื้อบ้าน ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปส่องหุ้นที่น่าสนใจสำหรับเอาไว้เล่นเทรดเก็งกำไรในช่วงต้นเดือนเมษายน 2568 แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดต SET Index SET Index ประจำวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 เซ็ตปิดไปที่ 1,158.09 จุด ปิดติดลบไป 17.36 จุด คิดเป็นติดลบ 1.48% มูลค่าซื้อขายสุทธิ 40,260.73 ล้านบาท นักลงทุนสถาบัน บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ และนักลงทุนต่างประเทศอยู่ทางฝั่งขายนะครับ มีกลุ่มเดียวคือนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศอยู่ทางฝั่งซื้อ โดยนักลงทุนรายย่อยซื้อไปสุทธิ 4,199.99 ล้านบาท ต่างชาติขาย 1,487.41 ล้านบาท กองทุนขาย 1,436.73 ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย 1,275.85 ล้านบาท ทั้งนี้ต่างชาติ long TFEX ซื้อไปสุทธิ 24,910 สัญญา ส่วนกองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย short กองทุน short ขายไปทั้งสิ้น 3,907 สัญญา รายย่อย short 21,003 สัญญา โดยในภาพรวมมีการซื้อขายผ่าน program trading 43.01% ไม่มีหุ้นตัวใดอยู่ทางฝั่งซื้อเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถูกเทขายออกมาทั้งหมด โดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และเป็นหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 11 หลักทรัพย์ ส่วนใหญ่เทขายออกมานะครับ มีหุ้นที่อยู่ทางฝั่งซื้อเพียง 3 ตัว ได้แก่ Advance ปิดบวกไป 2 บาท ยืนราคาที่ 275 บาท SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปิดบวกไป 2 บาท 50 สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ 156 บาท Home Pro ปิดบวกไป 25 สตางค์ ยืนราคาที่ 8 บาท 60 สตางค์ หุ้น PTT บริษัทปตท. ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คงที่อยู่ที่ 32 บาท หุ้นที่น่าสนใจแล้วก็ติดเข้ามาใน 20 Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น AP ปิดติดลบไป 2% ร่วงลงมา1บาท5สตางค์ยืนราคาอยู่ที่7บาท55สตางค์มูลค่าซื้อขาย828ล้านบาทรองลงมาได้แก่หุ้นสิริแสนสิริติดลบไป14สตางค์ยืนราคาอยู่ที่1บาท42สตางค์มูลค่าซื้อขาย306ล้านบาทหุ้นทิพยประกันภัยปิดติดลบไป1บาท70สตางค์ลงมายืนที่18บาท20สตางค์มูลค่าซื้อขาย114ล้านบาทโดยมีหุ้นที่ติดลบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดได้แก่หุ้น UP ติดลบไป 16% ร่วงลงมา3บาท40สตางค์ลงมายืนที่16บาท90สตางค์24 Con and Supply ติดลบไป22สตางค์ลงมายืนที่1บาท14สตางค์ชาญอิสระติดลบไป6สตางค์ลงมายืนที่35สตางค์หุ้นสบายก็ยังติดลบต่อเนื่องนะครับร่วงลงมาอีก4สตางค์ลงมายืนที่26สตางค์หุ้นอนันต์ติดลบ6สตางค์ลงมายืนที่48สตางค์หุ้นที่อยู่ทางฝั่ง20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น Home Pro บวกไป25สตางค์ขึ้นมายืนที่8บาท60สตางค์มูลค่าซื้อขาย930ล้านบาทส่วน Top Gain 5ลำดับแรกหุ้น PPS ปิดราคา ceiling นะครับบวกไป6สตางค์ขึ้นมายืนที่23สตางค์ทาทาสตีลปิดบวกไป 20% ขึ้นมายืนที่59สตางค์ราคาดีดขึ้นมา10สตางค์ยงคอนกรีตราคาดีดขึ้นมา15สตางค์ขึ้นมายืนที่1บาท13สตางค์ THG ธนบุรีเฮลท์แคร์เด้งขึ้นมาจากแนวรับต่ำๆปิดบวกไป 12% ขึ้นมายืนที่9บาท65สตางค์ราคาดีดขึ้นมา1บาท10สตางค์ส่วนหุ้นที่น่าสนใจได้แก่หุ้นสเตคอนราคาดีดขึ้น15สตางค์ขึ้นมายืนที่5บาท55สตางค์มูลค่าซื้อขาย54ล้านบาทหุ้นดีเพนปิดบวกไป 6% ดีดขึ้นมา5สตางค์ขึ้นมายืนที่85สตางค์มูลค่าซื้อขาย22ล้านบาทและหุ้น MCS ราคาดีดขึ้น30สตางค์ขึ้นมายืนที่7บาท65สตางค์มูลค่าซื้อขาย12ล้านบาทในภาพรวมมีหุ้นที่ติดเข้ามาแล้วก็ทำ volume alert ในเชิงบวก3ตัวแรกได้แก่ดีเพนยงคอนกรีตและ TOA volume alert ในเชิงลบ3ตัวแรกได้แก่ ACC ทิพยประกันภัยและหุ้น AP Impact ในเชิงบวก3ตัวแรกได้แก่ Advance Home Pro และ SCC Impact ในเชิงลบ3ตัวแรกได้แก่ Delta AOT และหุ้น True ในวันนี้เราจะไปส่องหุ้นที่พอจะใช้สำหรับในการเล่นเทรดเก็งกำไรได้นะครับจะมีหุ้นตัวไหนบ้างไปติดตามกันได้เลย หุ้นตัวแรกนะครับหุ้นศุภาลัย ศุภาลัยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม 2568 แต่ก่อนแผ่นดินไหว ราคาหุ้นมีการเด้งกลับเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้ามองย้อนไปในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ราคาหุ้นอยู่ที่แนวรับบริเวณ 14 บาท 80 สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 แล้ว ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ 21 บาท 10 สตางค์ จากนั้นถอยลงมาย่อพักตัว ผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ลงมาพักลึกเลยนะครับ ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ 14 บาท 80 สตางค์ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นก็สามารถพุ่งทะลุแนวต้านบริเวณ 16 บาท 30 สตางค์ขึ้นไปได้ และสามารถขึ้นไปทำไฮสูงสุดได้ที่ราคา 18 บาท ราคาหุ้นมีแนวโน้มจะไปต่อ แต่ว่าก็มาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวซะก่อน ผู้ถือหุ้นก็มีความกังวล เปิดตลาดมาเมื่อวันจันทร์ 31 มีนาคม 2568 ราคาหุ้นก็เปิดแก็บดิ่งลงมาเลยนะครับ หุ้นเปิดที่ราคา 16 บาท 20 สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ 15 บาท 70 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาด ราคาเด้งกลับคืนไป ปิดที่ 16 บาท ในวันนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ รอดูสถานการณ์ไปก่อนดีกว่า แต่ถ้าจะเข้าไปเล่น แนวต้านแรกอยู่ที่ 16 บาท 30 สตางค์ แนวต้านถัดไป 16 บาท 50 แนวต้านถัดไป 16 บาท 60 สตางค์ ถ้าจะกลับเป็นขาขึ้น ต้องขึ้นไปปิดแก็บบริเวณด้านบนนะครับ ในปัจจุบัน sentiment ของตลาดยังเป็นตลาดเชิงลบ แนวรับแรกของศุภาลัยก็อยู่ที่ 15 บาท 70 สตางค์ แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 14 บาท 80 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้จะลงไปทำ new low หุ้นตัวถัดไปหุ้น PPS Project Planning Service PCL หุ้น PPS กำลังอยู่ในขาลง ฐานต่ำสุดอยู่ที่ราคา 16 สตางค์ โดยราคาหุ้นหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 23 สตางค์ มาตั้งแต่ช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 แล้วทำราคา sideway down ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 และงบผลประกอบการประจำปี ราคาหุ้นก็ทำ sideway เมื่อวานนี้ไม่ทราบข่าวดีอะไรนะครับ หุ้นปิดราคาที่ ceiling 23 สตางค์ ถ้าใครจะเล่นเทรดเก็งกำไร ก็ stop loss บริเวณ ราคาเปิดของเมื่อวานนี้คือที่ราคา 19 สตางค์ แต่วันนี้มีโอกาสเปิดโดดนะครับ ถ้าหุ้น PPS จะร้อนแรงจริงๆ ceiling วันนี้อยู่ที่ 29 สตางค์ ใครจะเล่นก็วางแผนดีๆนะครับ รอให้เปิดตลาดซะก่อน อาจจะกระโดดขึ้นหรือกระโดดลง ก็เป็นไปได้ทั้งสองแนวทาง หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้น Tata Steel TSTH หุ้น Tata Steel ก็อยู่ในกลุ่มเหล็ก หลังจากสถานการณ์แผ่นดินไหว หุ้นในกลุ่มเหล็กก็ดีดขึ้นหลายตัวนะครับ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ราคาหุ้นทาทาสตีลพุ่งขึ้นจากบริเวณ 50 สตางค์ขึ้นไปทำ high สูงสุดไว้ที่ 85 สตางค์ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นมาพักตัวอยู่ที่ 65 สตางค์แล้วเด้ง rebound ขึ้นไปสูงสุดที่ 75 สตางค์จากนั้นย่อตัวลงมาหลุดแนวรับ 65 สตางค์ผ่านช่วงปีใหม่ 2568 ลงมาพักตัวลึกทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 47 สตางค์จากนั้นเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปชนแนวต้านที่ 60 สตางค์ยังไม่สามารถผ่านไปได้ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นลงมาทดสอบจุดต่ำสุดบริเวณ 47 สตางค์อีกหลายครั้งเลยนะครับแต่ก็ยังไม่หลุดลงไปเมื่อวานนี้ราคาหุ้นเปิดที่ 49 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ 62 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา 59 สตางค์ทาทาสตีลก็ได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์แผ่นดินไหว เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มเหล็กก็เป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้เหล็กไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของบ้านหรืออาคารซึ่งก็ต้องใช้เหล็กเป็นองค์ประกอบในการซ่อมแซมเทรดเก็งกำไรหุ้นทาทาสตีลแนวต้านแรกที่สำคัญก็อยู่ที่ 60 สตางค์ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไป 65 สตางค์และแนวต้านลำดับถัดไปก็อยู่ที่ 67 และ 68 สตางค์ราคาหุ้นไม่ควรหลุดแนวรับแรก 52 สตางค์ถ้าหลุดก็ stop loss ออกมาก่อนนะครับมารอช้อนซื้อบริเวณ 47 สตางค์ถ้าหลุด 47 สตางค์จะลงไปทำราคา new low หุ้นตัวถัดไปยงคอนกรีตหุ้นยงลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาก็เด้งขึ้นนะครับขึ้นไปสูงสุดบริเวณ1บาท80 สตางค์แต่ก็ย่อตัวลงมาพักในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นลงมาทดสอบแนวรับ1บาท18 สตางค์แล้วก็หลุดแนวรับนี้ในช่วงต้นเดือนธันวาคมจากนั้นก็ลงมาพักลึกผ่านช่วงปีใหม่ 2568 ราคาลงมาทำไซด์เวย์อยู่ที่บริเวณราคา 1 บาทในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นหลุดแนวรับ 1 บาทหลุดแนวรับ 94 สตางค์แล้วก็ลงมาต่ำสุดที่ 89 สตางค์จากนั้น rebound กลับตัวเมื่อวานนี้หุ้นเปิดราคาที่1บาท3สตางค์เปิดโดดนะครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท25สตางค์ในช่วงท้ายตลาดรูดลงมาปิดที่ราคา1บาท13สตางค์หุ้นยงคอนกรีตก็ได้รับอานิสงส์อยู่ในกลุ่มหุ้นที่ขายสินค้าเพื่อนำไปใช้ปรับปรุงบ้านและอาคารเล่นเทรดเก็งกำไรวันนี้แนวต้านแรกอยู่ที่1บาท18สตางค์แนวต้านถัดไป1บาท34สตางค์แนวรับแรกจะอยู่บริเวณแกลบที่กระโดดขึ้นไปเมื่อวานนี้นะครับอยู่บริเวณราคา1บาทถ้าหลุดตรงนี้ยังมีแนวรับที่2ที่ราคา94สตางค์ส่วนแนวรับสุดท้าย89สตางค์ถ้าหลุดตรงนี้จะลงไปทำราคานิวโล ใครรับความเสี่ยงได้ไม่มาก ก็ใช้แนว gap บริเวณ 1 บาท เป็นราคา stop loss แล้วลงมารอบริเวณ 89 สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น THG ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปหุ้นตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มโรงพยาบาล มีเรื่องมีราวใหญ่โต มีการไซฟอนเงินออกจากบริษัท ราคาก็ร่วงลงในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นก็หลุดแนวรับบริเวณ 12 บาท 40 สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ราคา 8 บาท 40 สตางค์ ก็คือราคาของเมื่อวานนี้ โดยหุ้นเปิดราคาที่ 8 บาท 55 สตางค์ ลงมาต่ำสุดที่ 8 บาท 40 สตางค์ จากนั้นก็พุ่งขึ้นทำไฮสูงสุดไปที่ 9 บาท 75 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดถอยลงมา 2 ช่อง ปิดที่ราคา 9 บาท 65 สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรก็แนวต้านด้านบนอยู่สูงนะครับ ส่วนแนวรับมีอยู่แนวเดียวคือ 8 บาท 40 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้จะลงไปทำนิวโล หุ้นตัวถัดไปหุ้น UMI The Union Mosaic Industry จำกัดมหาชน หุ้น UMI ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ทำราคาพุ่งขึ้นจากบริเวณ 67 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 20 สตางค์ จากนั้นก็ย่อลงมาพักลึกนะครับ ผ่านช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นอยู่ที่ 79 สตางค์ ผ่านช่วงปีใหม่ 2568 ทำราคาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 67 สตางค์ ลงมาพักลึกที่ 55 สตางค์ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นก็ rebound step แรกขึ้นไปยืนเหนือแนวต้าน ราคา 67 สตางค์ได้แล้ว เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา 79 สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ 86 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดถอยรูดลงมา ปิดที่ราคา 74 สตางค์ ช่วงเช้าทำราคาได้สวย แต่ช่วงบ่ายปิดราคาไม่สวยนะครับ ปิดต่ำกว่าราคาเปิด แต่ก็ยังถือว่ายืนเหนือแนวรับ 71 สตางค์ได้ เล่นเทรดเก็งกำไร ใช้แนวรับ 71 สตางค์เป็นแนว stop loss หรือใครจะรับความเสี่ยงได้มากกว่านี้ ใช้แนวรับ 67 สตางค์เป็นแนว stop loss ถัดไป ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 79 สตางค์ แนวต้านถัดไป 86 สตางค์ หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ยังได้แก่หุ้นในกลุ่มเหล็ก คือหุ้น MCS MCS Steel PCL ก็เช่นเดียวกับหุ้นทั่วไปนะครับ มักจะลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2567 หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้น จากจุดต่ำสุดบริเวณ 6 บาท 30 สตางค์ เปิดแก็บกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ 8 บาท 10 สตางค์ แล้วก็ย่อตัวในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 ราคาหุ้นก็มักจะถอยลงมาพักลึก MCS ก็ทำราคาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 6 บาท 30 สตางค์ ในช่วงปีใหม่ 2568 ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 5 บาท 80 สตางค์ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และงบผลประกอบการประจำปี 2567 ราคาหุ้นก็ rebound กลับตัวขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ 7 บาท 45 สตางค์แล้วก็ถอยลงมาทำราคา sideway อยู่บริเวณ 7 บาท 30 สตางค์เมื่อวานนี้หุ้น MCS เปิดราคาที่ 7 บาท 40 สตางค์ทะลุแนวต้าน 2 แนวขึ้นไปได้ ขึ้นไปสูงสุดที่ 7 บาท 70 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดถอยลงมา 1 ช่อง ยืนที่ราคา 7 บาท 65 สตางค์แนวต้านเดิมก็กลับมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ แนวรับแรกอยู่ที่ 7 บาท 60 สตางค์แนวรับที่ 2 อยู่ที่ 7 บาท 45 สตางค์ถ้าหลุดแนวรับ 7 บาท 45 สตางค์ควร stop loss ออกมาก่อนนะครับ ในกรณีที่หุ้นไปต่อ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 8 บาท 10 สตางค์ดูทรงกราฟของหุ้น MCS แล้ว มีโอกาสสูงที่จะพุ่งต่อเนื่องไปได้นะครับ ในวันนี้ sentiment ของตลาดยังอยู่ในเชิงลบ การเทรดการลงทุนต้องใช้ความระมัดระวัง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ